ค่ะสวัสดีช่วงเย็นๆนะคะ หลังจากที่พี่เพ็ญออกตลาดไปขายข้าวโพดหวานซุปเปอร์มา วันนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ กลับมาถึงสวนแล้ว วันนี้พี่เพ็ญมา พามาดูข้าวโพดข้าวเหนียวนะคะ ข้าวโพดข้าวเหนียว หวานแต้มม่วงนะคะ ก็ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะไปขายวันพฤหัสบดีนี้นะคะ วันนี้วันอังคารเนาะ พี่เพ็ญลืมวันนี้วันที่ยี่สิบหรือเปล่าเนาะ ลืมดูก่อนตะกี้วันนี้น่าจะวันที่ยี่สิบพี่เพ็ญน่าจะไปวันที่ ยี่สิบสองวันพฤหัสบดีนี้ค่ะที่ ในตัวเมืองก็ ล็อตนี้ก็จะมีข้าวโพดข้าวเหนียวด้วยนะคะแล้วก็ข้าวโพดซุปเปอร์ก็ยังมี ก็ เอ่อจะไปก็จะไปขาย วิ่งส่งเหมือนเดิมอะค่ะก็สั่งกันได้เหมือนเดิมเดี๋ยวพี่เพ็ญจัดส่งให้ก็ ใช้วิธีการขายออนไลน์นี่แหละใครอยากทานอยากสั่งก็สั่งได้เลยส่งถึงบ้านนะคะ ก็วันนี้พี่เพ็ญก็พามาดูข้าวโพดก็จะเป็นข้าวโพดแต้มม่วง ข้าวโพดหวานซุปเปอร์ก็มีค่ะก็ แวะอุดหนุนกันได้ ทักทายมานะคะ เดี๋ยวพี่เพ็ญจะ ไปเสิร์ฟถึงที่เลย ก็ วันนี้พรุ่งนี้ก็หาออเดอร์ไว้ก่อนค่ะเดี๋ยววันพฤหัสก็ต้มแล้วก็วิ่งส่งได้เลยเนี่ยค่ะก็ขาวแต้มม่วงก็จะประมาณนี้นะคะ ตัวขาวล้วนก็มีค่ะแต่มันมันไม่ค่อยเยอะก็จะประมาณนี้แหละ เนี่ยค่ะก็ ใครอยากทานก็สั่งพี่เพ็ญได้เดี๋ยวเพนจัดส่งให้ถึงบ้านเลยชุดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ จัดส่งให้ถึงบ้านเลยรับประกันความความหวานนะคะแล้วก็ พี่เพ็ญอาจจะทำข้าวโพดแล้วก็ไม่ได้ใช้ ยาฟูรดานหยอดตรงปลายอะไรเลยค่ะธรรมชาติสังเกตดูข้าวโพดพี่เพ็ญจะมีตำหนิอะไรเงี้ยแต่ความหวานรับประกันแน่นอน ก็อยากนำเสนอมากก็อยากให้ได้ทานเนาะ เพราะว่า ด้วยความตั้งใจของเราอะที่เราทำแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้ทานกันแล้วมันเป็นข้าวโพดที่ก็ไม่ได้คุยอะไรนะคะแต่ข้าวโพดเขาเขาอร่อยจริงๆ เพราะว่าด้วยความที่หักใหม่ๆแล้วไปต้มใหม่ๆมันก็จะอร่อยนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมีตัวอะไรมาแทะเดี๋ยวมันก็ตัดออกก็มีส่วนมากมันก็มีไม่เยอะหรอกค่ะที่มีอะไรแทะ ก็ก็จะประมาณนี้แหละค่ะที่สวนข้าวโพดก็จะ มาลงให้ดูว่าเออ เราจะหักไปวันไหนยังไงจะได้แวะมาอุดหนุนกันเนาะ ก็ยังมีขายเรื่อยๆก็ยังไม่รู้ว่าจะไปตั้งทำเลอยู่ตรงไหนแต่ว่า ให้แต่สั่งออเดอร์มาเดี๋ยวเป็นส่งให้ถึงบ้านเลยคนที่อยู่ไกลๆก็สามารถสั่ง ให้พ่อให้แม่ได้ทานได้นะเพราะว่าเดี๋ยวพี่เป็นจะวิ่งส่งในตัวเมืองเลย ชุดละร้อยให้แต่บอกมาเดี๋ยวพี่เป็นวิ่งส่งเลย นั่นแหละค่ะก็ยินดีให้บริการก็ขอบคุณมากๆเลยล็อตแรกที่ไปมาก็เพื่อนๆให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีก็ขอขอบคุณมากเลย ก็ พยายามจะเอาตัวให้รอดให้ได้ในช่วงโควิดเนาะ <laughs> ทุกคนต่างสู้ทุกคนต่าง เอาตัวให้รอดก็ดูแลสุขภาพกันด้วยละกันสำหรับพี่เพ็ญก็ พยายามเต็มที่แล้วก็เวลาไปส่งของหรืออะไรพี่เพ็ญก็พยายามใส่แมสใส่อะไรเต็มที่นะคะ ก็ยังไงก็ฝากดูแลตัวเองด้วยก็สำหรับคลิปนี้ก็พี่เพ็ญขอบคุณมากๆเลยลูกค้าที่สนับสนุนพี่เพ็ญเนาะ ทุกๆคนเลยไม่ว่าซื้อน้อยซื้อเยอะซื้อมากพี่เพ็ญขอบคุณมากเลยขอบคุณจากใจเลยค่ะสวัสดีค่ะ